สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆแค่ 4 ขั้นตอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับการออกกำลังกายมีประโยชน์มากๆต่อร่างกายของเรานะครับช่วยลดความดันโลหิตลดไขมันในเลือดคอเลสเตอรอลในเลือดลดน้ำตาลในเลือดได้และก็ยังช่วยบำรุงหัวใจบำรุงไตของเราให้แข็งแรงด้วยครับสำหรับหลายคนที่ดูคลิปของหมอหมีนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าหมอหมีแนะนำเลยครับเกือบทุกคลิปเลยนะครับควรที่จะออกกำลังกายแต่หลายคนก็คอมเมนต์มาถามนะครับว่าเอ๊ะเราจะออกกำลังกายแบบไหนดีให้เหมาะสมต่อร่างกายของเราและจะต้องออกมากขนาดไหนออกนานเท่าไหร่นะครับถึงทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการที่จะออกกำลังกายอย่างไรให้อายุยืนยาวมีสุขภาพที่แข็งแรงครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับง่ายๆแค่4ขั้นตอนเท่านั้นครับ ขั้นตอนที่ 1 ออกกำลังกายให้เหนื่อยปานกลางครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับการที่เราออกกำลังกายหนักจนเกินไปมากจนเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าไปออกกำลังกายในที่ร้อนๆอากาศไม่ถ่ายเทครับอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงเกิดโรคลมร้อนขึ้นมาได้และอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยครับดังนั้นแนะนำเลยครับออกกำลังกายให้เหนื่อยปานกลางก็พอนะครับซึ่งหลายคนก็ถามเข้ามาว่าเอ๊ะออกกำลังกายเหนื่อยปานกลางเนี่ยมันคืออะไรครับนิยามของคำว่าเหนื่อยปานกลางคือเรายังสามารถที่จะพูดเป็นประโยคได้นะครับถ้าเราออกกำลังกายแบบหนักจนเกินไปเริ่มไปพูดไม่เป็นคำแล้วแบบนี้อันเนี้ยไม่ได้แล้วแสดงว่าเยอะจนเกินไปพยายามพักลงมาครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปครับคนที่อายุน้อยนะครับแข็งแรงดีก็อาจจะออกได้มากกว่าคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าอายุมากขึ้นนะครับดังนั้นให้สังเกตครับว่าถ้าเราออกกำลังกายไปแล้วยังสามารถที่จะพูดเป็นประโยคได้อันนี้โอเคนะครับเป็นการออกกำลังกายในปริมาณที่ปานกลางแต่ถ้าเราเริ่มพูดไม่เป็นประโยคแล้วอันนี้เริ่มแสดงว่าอาจจะเหนื่อยเกินไปพยายามลดระดับการออกกำลังกายลงมาก็จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับข้อที่ 2 ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยจะชอบบอกว่าไม่มีเวลาในการที่จะออกกำลังกายครับเลยต้องบอกครับว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับขอแค่ 30 นาทีเท่านั้นก็พอแล้วนะครับแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องออกทุกวัน 30 นาทีทุกวันครับขอแค่ 5 วันต่อสัปดาห์แค่นี้นะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วครับดังนั้นแนะนำครับว่าใครที่แบบเฮ้ยตอนนี้ไม่อยากจะออกกำลังกายเพราะว่าคิดว่าจะเวลาออกเนี่ยต้องออกประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงทำให้เสียเวลาในการทำงานหรือว่าเสียเวลาในการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่า 30 นาทีต่อวันไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับการวิ่งการปั่นจักรยานเต้นแอโรบิกโยคะอะไรได้หมดเลยหรือใครที่ชอบเล่นกีฬาเตะฟุตบอลบาสเกตบอลอันนี้ได้หมดเลยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับ ข้อที่ 3 อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ หลายคนไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วจู่ๆมาออกเลยหนักๆแบบนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ เกิดการเป็นลมได้ ดังนั้นแนะนำครับว่าก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยนะครับควรที่จะอบอุ่นร่างกายก่อน อาจจะมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะช่วยลดการบาดเจ็บของร่างกายได้ครับ แล้วก็หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ควรที่จะคูลดาวน์หรือค่อยๆ ลดระดับความหนักของการออกกำลังกายลดลงมา เพราะว่าถ้าเราหยุดออกกำลังกายทันทีนะครับ บางคนแบบวิ่งเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่งเร็วๆนะครับแล้วอยู่หยุดปุ๊บทันทีแบบนี้อาจส่งผลทำให้เกิดเป็นลมได้ หรือว่าทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นมาได้ ดังนั้นแนะนำครับว่าก่อนออกกำลังกายอบอุ่นร่างกายก่อน แล้วก็หลังจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะครับควรที่จะคูลดาวน์นะครับค่อยๆลดระดับแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่เกิดการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่ทำให้เป็นลมแดดด้วยครับ ขั้นตอนที่ 4 ดื่มน้ำให้เพียงพอครับ ข้อนี้หลายคนมองข้ามนะครับ บางคนออกกำลังกายหนักมากชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วไม่ดื่มน้ำเลยแบบนี้อันนี้ไม่ดีครับ เพราะว่าการออกกำลังกายร่างกายจะเสียน้ำเสียเหงื่อออกจากร่างกายนะครับ และถ้าเราไม่ดื่มน้ำเข้าไปจะทำให้ร่างกายขาดน้ำโดยเฉพาะอวัยวะที่มีชื่อว่าไตครับ เมื่อไตของเราขาดน้ำแล้วอาจจะทำให้ไตเสื่อมได้ไวกว่าปกติได้ ดังนั้นหลังจากออกกำลังกายอย่าลืมดื่มน้ำกันด้วยนะครับเพื่อชดเชยน้ำที่เสียไป และบางคนที่ออกกำลังกายหนักๆเกิน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับนอกจากน้ำเปล่าเนี่ยควรที่จะดื่มน้ำเกลือแร่ด้วย เพราะว่าเหงื่อของเราจะมีส่วนประกอบของพวกโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมด้วยนะครับการที่เราดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะชดเชยแร่ธาตุครับดังนั้นถ้าออกกำลังกายหนักเหงื่อออกเยอะเกินชั่วโมงขึ้นไปแนะนำว่าควรดื่มน้ำเกลือแร่ด้วยครับและนี่คือทั้งหมด 4 เคล็ดลับออกกำลังกายอย่างไรให้อายุยืนยาวนะครับ ใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ออกกำลังกายด้วยความหนักความเหนื่อยปานกลางครับ ข้อที่2นะครับออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน และได้ 5 วันต่อสัปดาห์ครับ ข้อที่3นะครับพยายามอบอุ่นร่างกายแล้วก็คูลดาวน์หลังออกกำลังกายครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือข้อที่4นะครับพยายามดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อชดเชยเหงื่อ หรือว่าน้ำที่เสียไปจากร่างกาย ถ้าออกกำลังกายหนักเกิน 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับมีเหงื่อออกมากๆ แนะนำว่าให้ดื่มน้ำเกลือแร่ด้วยครับเพราะว่าน้ำเปล่าอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอครับและนี่คือทั้งหมด 4 ข้อนะครับแนะนำเลยครับใครที่อยากมีสุขภาพดี มีอายุยืนยาวนะครับหันมาออกกำลังกายกันครับแล้วลองทำตาม 4 ขั้นตอนนี้นะครับรับรองเลยว่าร่างกายของคุณจะแข็งแรง และมีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย